เช็ค speed สัญญาณ นะครับว่าเป็นไงเนี่ย โอ้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ 400-500 เมตรนะครับ นี่ นะครับนี่ สัญญาณออปติกพลังงานแสงอาทิตย์ ครับ ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ มาดู Product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องไฟเบอร์ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ชื่อว่า FrankTech FOB-01SC นะครับ Solar Cell Fiber Optic พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ กล่องไฟเบอร์ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์คือ ตัวนี้เป็นกล่องไฟเบอร์ออปติก ที่สำหรับต่อระบบแลนนะครับ ต่อระบบแลนคือยังไงนะครับ ต่อระบบแลนคือ คุณสามารถ ใช้ระบบแลนคือสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพดีกว่าสายแลนที่เป็นโลหะทั่วไปนะครับ ซึ่งสายแลนที่เป็นโลหะทั่วไป มันจะมีความสามารถในการรับส่งสัญญาณได้ประมาณ 100ถึง150 เมตรนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องหาวิธีเป็น repeater นะครับ แต่ถ้าใช้สายไฟเบอร์ออปติกนะครับ สายไฟเบอร์ออปติก เนี่ยจะสามารถส่งสัญญาณได้ไกลหรือว่าต่อสายได้ไกลประมาณ1กิโลขึ้นไปนะครับ1กิโลขึ้นไป โดยใช้แสงนะครับ โดยกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องพกพานะครับ กล่องไฟเบอร์ออปติกพกพานะครับ พกพายังไงก็คือมันสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปได้ด้วยนะครับ ลักษณะอุปกรณ์จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูตรงนี้ที่ชาร์จหรือว่าเสียบต่อ สลับต่อโดยตรงนะครับ ต่อโดยตรงโดยใช้ไฟเบอร์ออปติกนะครับ พลังงานแหล่งพลังงานนะครับ นะครับ ถ้าต่อก็คือตอนนี้แสงอาทิตย์มันนั้นอยู่ใช่ไหมครับถ้าผมปิดตรงนี้แสงไม่มีนะครับตรงนี้แสงอาทิตย์มีปุ๊บไฟเหรอมันจะสว่าง ถ้าแสงอาทิตย์ไม่มีนี่มันจะอันนั้นเราสามารถกดเรียกว่ากดชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปด้วยในตัวนะครับ โอเค นะครับ โดยอุปกรณ์ของไฟเบอร์ออปติกเนี่ยก็จะมี2แบบ2ส่วนนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นจุดต่ออะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ ไฟขนาดเนี่ย5โวลต์นะครับ เสียบไฟเสียบอะแดปเตอร์ไปนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด ตัวกล่องไฟเบอร์ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาใส่ที่ท่านดูว่ามัน พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จยังไงคือถ้ามีแสงอาทิตย์เข้าไฟตรงนี้จะออกแล้วกดปุ่มเนี่ยเราสามารถกดปุ่มให้พลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปในตัวกล่องได้นะครับโดยในตัวกล่องยังมีแบตเตอรี่อยู่เราพกพาไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับตัวนี้ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นที่ต่อสายแลนนะครับผมจะต่อสายแลนนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายเสียบสายไฟเบอร์ออปติกนะครับเสียบสายไฟเบอร์ออปติกมางี้ ผมจะต่อให้ท่านดูตรงนี้สายแลนนะครับเนี่ยสายไฟเบอร์ออปติกอันนี้สายไฟเบอร์ออปติกนะครับต่องี้ตรงนี้ต่อสายแลนนะครับนี่ต่อสายแลนใช่ไหม ถ้าเปิดปุ่มนี้นะครับเปิดปุ่มนี้ปุ๊บไฟออกนะครับผมเปิด ปุ่มนี้ไฟออกแล้วเราก็มาต่ออีกตัวหนึ่งนะครับต่ออีกตัวหนึ่ง ต่ออีกตัวหนึ่งคือต่อจุดนี้นะครับ ผมจะใส่ไฟเบอร์ออปติกอีกตัวอีกเส้นหนึ่งนะครับ วันนี้เสียบปุ๊บใช่ไหม แล้วผมก็มาต่อสายแลนนะครับต่อสายแลนตรงนี้ ต่อสายแลนตรงนี้ผมก็เปิดนะครับเปิดเห็นไฟไหม สัญญาณไฟก็มันจะมา2อันนะครับถ้าสมมุติว่าปิด เห็นไหมไฟดวงเดียวเปิดไฟจะมา2ดวงแล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ท่านดูว่ามันต่อยังไงอีกนะครับต่อนะครับผมจะต่อกับเราเตอร์นะครับเราเตอร์ Wi-Fi 5G นะครับ กับสายต่อสายแลนนะครับต่อกับสายแลนตรงนี้กับไฟเบอร์ออปติกตรงเนี้ยก็คือต่อแล้วสัญญาณแลนมีแล้วนะครับสัญญาณแลนมี แสดงว่าคือไฟสัญญาณมานี้ มาตรงกล่องนี้นะครับกล่องนี้สัญญาณจะกระพริบแล้วผมก็จะมาต่อเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้ คือผมจะมา test speed ก็คือต่อเราเตอร์ตัวนี้แล้วก็ใช้สายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยต่อสัญญาณมาแล้วเอาสัญญาณแล้วระบบอินเทอร์เน็ตตรงเนี้ยมาต่อกับ เชื่อมต่อกับกล่องตัวเนี้ยเพื่อส่งสัญญาณมาเราเตอร์ตัวนี้อีกทีเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ลักษณะการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ท่านดูนะครับการใช้งานก็จะมีดูตัวอย่างอีกรอบนะครับผมจะต่อกับเราเตอร์ Wi-Fi 4G นะครับใช้ซิมได้นะครับ แล้วมาต่อกับกล่อง ตรงนี้เป็นสายแลนนะครับ สัญญาณก็มีอยู่นะครับตรงนี้เป็นสายไฟเบอร์ออปติกนะครับพอต่อสายแลนปุ๊บ นี่คือสายไฟเบอร์ออปติกนะครับสายไฟเบอร์ออปติกก็จะมาต่อจุดนี้ นะครับสัญญาณก็จะขึ้นอย่างนี้กระพริบอย่างนี้เพราะมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็จะมีสายแลนนะครับ สายแลนต่อมายังเราเตอร์ตัวนี้นะครับต่อมายังเราเตอร์ตัวนี้ปุ๊บ ในระยะไกลนะครับเรียกว่าในระยะไกลคือไง สามารถต่อได้1,000กิโลเมตรนะครับ พันเมตรนะครับ หรือว่า 1 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะมาเช็ค speed นะครับว่า speed เป็นไงนะครับผมจะมาเช็ค speed นะครับ เช็ค speed สัญญาณ นะครับว่าเป็นไงเนี่ย โอ้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ400-500 เมตรนะครับ นี่ นะครับนี่ สัญญาณแรงมากนะครับ นี่ นะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมา test speed อีกรอบครับ โอเค ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์ ครับ ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ นี่